Hi, อาจารย์นิสัย here. Let's study English together. The topic today is a present perfect and past simple. ใช้รวมกันเลยนะครับต่างกันนิดเดียว present perfect ไม่มีเวลาที่แน่นอน แต่ถ้า past simple ต้องมีเวลาที่แน่นอน เช่น yesterday, last night หรือว่า a moment ago. Okay, today you say a moment ago. For example, I'm going to tell you to do something and you said, "I have done it. I have eaten. I have read." ทำแล้ว ไปแล้ว กินแล้ว โอเค แล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่ จบ Are you ready? เพื่อไม่ให้เสียเวลา Go ahead. Example อาจารย์นิสัยจะสั่งนะ "Do your homework." นักเรียนก็ตอบว่า "I have done it." กริยาสามช่องต้องแม่นนะครับ I have done it แล้วก็ต่อด้วย I did it a moment ago เห็นไหมครับ Present perfect ก็คือ I have done it. Past simple คือ I did it a moment ago. โอเคระวัง Are you ready? นักเรียนจะได้เก่งทั้ง present perfect แล้วก็ past simple ในเวลาเดียวกันเลย Number one เตรียมตัว Eat your hamburger. อ้าว กินซะ เดี๋ยวก็จะบูด เดี๋ยวก็จะเย็น Eat your hamburger. นักเรียนว่าไงครับ กินแล้ว กินเมื่อกี้พูดว่าไง I have eaten it. แล้วก็ต่อด้วยคำว่า I ate it a moment ago. สุดยอดง่ายๆไหมนักเรียนก็จะเก่งทั้ง present perfect แล้วก็ past simple แล้วก็เก่ง grammar ด้วย พูดคล่องด้วยในเวลาเดียวกันเลย Number two, drink your coffee. Drink your coffee เร็วๆดื่มกาแฟเดี๋ยวเย็นหมด เดี๋ยวละลายหมด โอเคถ้าเป็นกาแฟร้อนก็เดี๋ยวเย็นหมด กินซะ ถ้าเป็นกาแฟเย็นก็เดี๋ยวละลายหมด จืดหมดเงี้ย Drink your coffee. ว่าไงครับ กินแล้ว ดื่มแล้ว ดื่มเมื่อกี้ พูดว่า I've ย่อเลย I've drunk it แล้วก็เปลี่ยนเป็น I drank it a moment ago. You are the best. Very good. Number three, go to the bank. ไปธนาคารไปเอาตังค์มาหน่อยเร็ว Go to the bank. ว่าไงครับ เราก็บอก I've been there. คำว่า go นี่แปลกนะ เราไม่พูดว่า I have gone there บอกว่าเพราะเราไปแล้วกลับมาแล้วใช่ไหม I've been there แล้วก็บอกว่า I went there a moment ago. ไปมาแล้ว กลับมาแล้ว เมื่อกี้ Number four, turn on your computer. มาทำงานกัน Turn on your computer ว่าไงครับ เปิดแล้ว เปิดแล้ว I've turned it on. Turn เติม ed นะครับ Turned, turn it โยงเสียงเข้าด้วยกัน Turn it on. I've turned it on เงี้ยแล้วก็ต่อด้วย past simple I turned it on a moment ago. You are the best. Very good. เก่งมากนะครับ Number five, Make lunch for me. อ้าวไปทำกับข้าวกลางวันมากินกันหน่อยเร็ว Make lunch for me. ว่าไงครับ นักเรียนก็บอกว่าทำเสร็จแล้วโน่นอยู่บนโต๊ะโน่นไปกินเลย I have ก็ย่อว่า I've made it. I've made it. Make, made, made. นักเรียนกริยาสามช่องต้องแม่นนะครับ I've made it แล้วก็ I made it a moment ago. โน่นอยู่ในครัวไปกินได้เลยทำตอนนี้ข้อสุดท้ายแล้ว number six. Let's see Ant-Man. Let's see Ant-Man movie. โอเคว่าไงครับ ชวนไปดูหนังเรื่อง Ant-Man กัน เราก็บอกว่าไปดูมาแล้ว ว่าไงครับ I've seen it. แล้วก็ I saw it a moment ago. เนี่ยเพิ่งออกมาจากโรงหนังเมื่อกี้ไม่ไปแล้วนักเรียนก็พูดว่า I have seen it. I've seen it. I saw it a moment ago. You are the best. Very good. วันนี้นักเรียนก็จะเก่งเรื่อง present perfect กับ present perfect กับ past simple ในเวลาเดียวกันเลย โอเค bye bye. See you again from อาจารย์นิสัย here. Have a nice day. Bye bye.